สวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านมีงานปาร์ตี้จัดงานวันเกิดเล็กๆให้ลูกชาย อีแม่ก็ไม่พลาดที่จะเป็นแม่ครัวและเข้าครัวอีกเช่นเคย วันนี้มีเมนูหลากหลายมากทั้ง lobster ปลานะคะ อือหือดูสิทุกคนปลาตัวใหญ่มาก และเนื้อก็ชิ้นใหญ่มาก วันนี้แสบมีปลาแซลมอนจำนวนสองชิ้นด้วย เดี๋ยวมาติดตามรับชมว่าเมนูที่แสบทำวันนี้จะเป็นเมนูอะไรกันบ้างนะคะ ดูอาหารแล้วน่าทานใช่ไหมล่ะคะทุกคน ตอนนี้มาจัดการทำปลากันก่อนเลยจ้าสำหรับปลานี้แสบซื้อมาแบบสดๆเลยนะคะ ให้เขาทำให้เรียบร้อยแล้วแต่ขอมาตัดครีบออกนิดนึงนะคะ เพื่อความสะดวกในการที่เราจะกินนะคะทุกคนนี่ทำอะไรก็ต้องให้มันดูสวยงามไปหมดทุกอย่างนะคิดเองเออเองอีกแล้วนะคะ สไตล์ครัวแม่แสบเลยทุกคนมาตอนนี้ล้างปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วมาทำการบั้งได้เลยจ้า ตอนนี้แสบขอเตรียมการไว้ก่อนนะคะ เตรียมอาหารทุกอย่างเลย เพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆและแขกรับเชิญยังไม่ได้มานะคะ ตอนนี้มาถึงคิวของ lobster กันแล้วจ้า นี่เป็น lobster ที่แสบซื้อมาแบบสำเร็จและสุกแล้วนะคะ ทุกคนมาขั้นตอนนี้ขอผ่าหลังนิดนึงนะคะแหวกออกเลยจ้าสำหรับเมนูนี้จะเป็นเมนูอะไรไปไม่ได้นอกจาก lobster อบชีสนั่นเองทุกคนกล้ามใหญ่มากขอบอกนะคะ ตอนนี้ขอตัดทั้งหัวด้วยเพราะว่าเวลาที่เรานำชีสนะคะ ยัดใส่จะได้ทั่วถึงเลยจ้าชีสยืดๆเมนูนี้ confirm ว่าต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะทุกคนมาก็เป็นครั้งแรกที่แสบทำเหมือนกันนะคะ เมนูนี้เดี๋ยวรอติดตามรับชมนะคะ ตอนนี้ปลาก็เตรียมจะใส่ซึ้งได้เลยจ้าสำหรับวันนี้แสบใช้เป็นปลาจำนวนสองตัวนะคะ เตรียมตั้งใส่ซึ้งไว้ก่อนเลยนะคะ อย่างที่บอกแขกยังไม่มานะคะ แต่แม่ครัวก็ต้องเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเลยจ้า นี่ lobster นะคะแสบเลาะเนื้อออกมาแล้ว หลังจากนั้นนำชีสนะคะ ยัดใส่ลงไปเลยจ้า ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวรอเข้าเตาอบนะคะ แต่ตอนนี้ยังรอเพื่อนมาก่อนอย่างที่บอกเตรียมการให้พร้อมก่อนเลยนะคะ ดูรูปร่างหน้าตา lobster อบชีสนะคะ แต่เดี๋ยวรอเข้าตู้อบอีกทีหนึ่งมาขั้นตอนนี้เป็นปลาแซลมอนนั่นเอง ขอดึงก้างออกนิดนึงนะคะ วันนี้แสบเลือกเป็นแซลมอนชิ้นไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะกำลังน่าทานเลยทุกคนตอนนี้ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็ซับกันนิดนึง หลังจากนั้นแสบขอโรยเป็นเกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยและที่ขาดไม่ได้เลยสไตล์ครัวไทยนะคะ ก็ขอเป็นรสดีเพิ่มเติมลงไปเลยจ้า อือกำลังใจก็มานะคะ และต่อไปขอโรยพริกไทยลงไปด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ ไม่รู้เป็นอาหารฝรั่งหรืออาหารไทยนะคะ แต่แสบก็ทำตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ วันนี้จัดเต็มเลยจ้าวันเกิดลูกชาย นานๆทีนะคะ จะจัดสักครั้งหนึ่งปีที่แล้วก็ไม่ได้จัดให้เนาะเพราะว่าพ่อกับแม่ก็เลิกงานดึกนะคะ วันนี้ก็จัดให้เต็มที่ไปเลยจ้า วันนี้ซื้อเนื้อมาเป็นเนื้อออกทโกสนะคะ ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะคะทุกคน และวันนี้แซบจะทานคู่กับผักนะคะ วันนี้แซบจะนำผักทุกอย่างนะคะ มาผัดกับเนย ตอนนี้ขอเตรียมในส่วนของผักก่อนมีแครอท เห็ดบรอกโคลีถั่วนั่นเองนะคะสำหรับบรอกโคลีแซบจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ ทุกคนเวลาผัดจะได้ไม่เละนะคะ นี่ก็ตัดไปเลยจ้า วันนี้ใช้ผักเยอะมากทุกคน แขกรับเชิญวันนี้มีประมาณ แปดถึงเก้า ท่านนั่นเองนะคะ แขกยังไม่มาแม่ครัวก็จัดการไปเลยจ้าชะเง้อหาพ่อครัวก็ยังไม่เห็นมาเลย อืม เอ้าลูกสาวมาถามว่าแม่เหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยจ้า วันนี้แม่มีความสุขนะคะ มาตอนนี้ตั้งน้ำเรียบร้อยแล้วมาทำในส่วนของสลัดกันบ้างนะคะ ทุกคนสลัดแม่แสบก็ซื้อมาอีกกำลังใจมาอีกละลอกหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้สลัดแสบใส่เป็นข้าวโพดด้วยนะคะ แสบใช้เป็นข้าวโพดกระป๋องนะคะ ทุกคนเลือกผักตามชอบนะคะ ใครชอบทานผักอะไรก็จับใส่ลงไปเลยจ้า วันนี้แสบเป็นแม่ครัวยุค ห้าจี นะคะ อะไรที่ซื้อมาได้ก็ซื้อแล้วเราก็ดัดแปลงไปเลยจ้า ตกแต่งให้สวยงามก็ดูน่าทานไปอีกแบบนะคะ น้ำสลัดเราก็พร้อม วันนี้สลัดแสบจะทานคู่กับมอสซาเรลล่านะคะ เป็นชีสมอสซาเรลล่าทานคู่กับสลัดอร่อยมากทุกคนขอบอกทำไปชิมไปนะคะฝีมือตัวเองพอแสบก็เข้ามาช่วยนะคะ เดี๋ยวขอเตรียมเป็นในส่วนของอาหารทานเล่นนะคะ วันนี้จะเป็นชีสนะคะ และพริกที่ใส่ชีสนะเขาเรียกอะไรจำชื่อไม่ได้นะคะ ทุกคนเอาเป็นว่าตามรูปนี้เลยละกันนะคะ ซื้อมาก็จับมาตกแต่งใส่จานภาชนะให้ดูน่ารับประทานนะคะ แค่นี้ก็เป็นอาหารมื้อสุดพิเศษของครอบครัวเราแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกคุยกันกับพ่อแสบว่าอยากจะไปทานที่ร้านอาหารนะคะ แต่ว่าเราไปกันหลายคน ถ้าไปมื้อหนึ่งก็ประมาณ สี่ห้าร้อย ยูโรได้นะคะ แต่วันนี้ทำที่บ้านก็ประหยัดเงินไปได้อีกนะคะ ทุกคนลองกินฝีมือตัวเอง อร่อยแน่นอนนะคะ ตอนนี้ตั้งน้ำเดือดเรียบร้อยแล้วแสบขอลวกเป็นผักก่อนนะคะ เพราะว่าเวลาก่อนที่จะนำไปผัดต้องลวกก่อน ถ้าไม่ลวกผักจะสุกยากมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ลวกได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนเตรียมตักนอกน้ำเย็นไปเลยจ้า และเป็นอาหารทานเล่นอีกหนึ่งอย่างนะคะ วันนี้แสบซื้อเป็นขนมปังกระเทียมนั่นเองนำมาเข้าเตาอบแค่นี้ก็อร่อยง่ายๆสไตล์ครัวแม่แสบแล้วจ้า แม่ครัวยุค ห้าจี นะคะ และต่อมาเป็นเมลอนเออเมลอนเมลงเมลงเมลอนอะไรไม่รู้ช่วงนี้เพลงนี้ติดอยู่ในหัวมาก ลูกชายชอบมากเลยนะคะสำหรับผลไม้อันนี้นะคะ มาตอนนี้พ่อแสบก็จะมาทำการผัดนะคะ วันนี้พ่อแสบลงครัวเองเลยนะจ๊ะผัดใส่เนยลงไปก็คลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ หลังจากนั้นใส่เกลือลงไปเล็กน้อยและตามด้วยผงรสดีนั่นเองนะคะ หรือว่าผงอร่อยที่แสบใช้ประจำเลยจ้า หลังจากนั้นก็บิดไปเลยจ้า พริกไทยใส่ลงไปให้มีกลิ่นหอมเหมือนกันนะคะสำหรับเมนูนี้เวลาที่แสบทำอาหารที่บ้านก็จะต้องมีประจำเลยนะคะ เพราะว่าทานคู่กับอาหารเมนูอะไรก็อร่อยนะจ๊ะ เสร็จไปแล้วต่อมาหั่นขนมปังกระเทียมเลยจ้า นี่รูปร่างหน้าตาที่แสบอบไว้นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนน่าทานมากมาดูใกล้ๆกันเลยจ้า ซื้อมาก็อร่อยได้นะคะ ทุกคนนี่มา ตอนนี้ขอทำเมนูแซลมอนนะคะแซลมอนอบนะคะ ทุกคนนี่ก็ทาน้ำมัน olive oil ลงไปนะคะ หลังจากนั้นแสบก็ใส่เป็นชิ้นแซลมอนที่แสบเตรียมไว้ลงไปแบบนี้เลยนะคะ ดูสีสันน่าทานมากเลยนะคะ ทุกคนหลังจากนั้นมาเมนูต่อไปนะคะ เป็นกุ้ง lobster นั่นเองอบไปเลยจ้าแสบจะอบไปพร้อมกับปลาแซลมอนด้วยกันเลยนะคะ ในส่วนของน้ำซอสแม่ครัวยุค ห้าจี อย่างเราตัดถุงปุ๊บอร่อยปั๊บเลยจ้า วันนี้แสบซื้อมาจำนวน สาม ถุงนะคะ เป็นเนื้อสองและปลาหนึ่งนั่นเองนะคะ แสบคิดว่าน้ำซอสที่ซื้อมาก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนนี่ก็บีบใส่ถ้วยลงไปแบบนี้เลยจ้า เดี๋ยวนำเข้าอุ่นไมโครเวฟนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้เลยนะคะ ทุกคนนี่รูปร่างหน้าตาของน้ำซอสก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนเคยซื้อมาลองชิมแล้วบ้างเอ่ยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะ มาตอนนี้ขอล้างสลัดนิดนึงนะคะ เพราะว่าแสบจะเตรียมเสิร์ฟอาหารให้เพื่อนๆแล้วนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้แสบจะใช้เป็นสลัดนะคะ เพื่อตกแต่งจานนั่นเองนะคะ และปลาที่นึ่งไว้ก็ได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนมาขั้นตอนนี้ขอเตรียมน้ำซอสอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยทุกคนเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดนั่นเองนะคะ เพราะวันนี้แสบจะทานคู่กับปลานึ่งนะคะ หลังจากที่มีซอสของแบบฝรั่งแล้วก็จะมีแบบไทยๆด้วยนะคะ นี่ปลาแซลมอนอบของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนนี่รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างเต็มสิบให้เท่าไหร่คะคอมเมนต์มาให้แสบหน่อยนะคะ นี่หลังจากนั้นโอ้ยตอนนี้เพื่อนสาวมาแล้วนะคะหรือว่าน้องสาวนั่นเองนะคะ มาถึงแล้วเข้ามา say hello พี่ในครัวนะคะ แสบก็กำลังตักปลาเลยทุกคน เพราะว่าปลาที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ วันนี้จำนวนสองตัวนะคะ ดูน่าทานมากๆเลยนะคะ นี่อื้อหือ แต่แสบยังไม่ได้ราดน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเวลาใครจะทานก็ตักราดเอาเลยนะคะ มาตอนนี้พอแสบก็เตรียมทำสลัดเลยนะคะ ทุกคนสลัดอย่างที่บอกน่าทานมากๆเลยทุกคนนะคะ แล้วแต่ใครจะปรุงรสเป็นแบบไหนนะคะ ชอบแบบเปรี้ยวหรือว่าแบบมันแบบธรรมดานะคะ ก็จัดไปเลยจ้าชอบแบบไหนนะคะ วันนี้ขอตักแบ่งเป็นสองถ้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าวันนี้มีเพื่อนๆมาหลายคนอยู่นะคะ สีสันสลัดน่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคนมีทั้งสีแดงและสีเหลืองมาขั้นตอนนี้กุ้ง lobster ของเรานั่นเองก็เสร็จแล้วเหมือนกันนะคะ ทุกคนวันนี้แสบอบด้วยชีสนะคะ เป็นจำนวนสองตัวนะคะ เดี๋ยวก็แบ่งๆกันทานไปเพราะว่าอาหารของเรามีหลายอย่างมากเลยนะคะ ทุกคนนี่จัดเต็มไปเลยจ้า lobster อบชีสสไตล์ครัวแม่แสบนะจ๊ะ สำหรับวันนี้วันเกิดลูกชายอีแม่จัดเต็มไปเลยจ้า และตอนนี้พ่อแสบก็ตั้งกระทะให้ร้อนเลยนะคะ ทุกคนทำการดาดเนื้อเลยนะคะ วันนี้แสบซื้อเป็นเนื้อ oxtail มานะคะ ก็เป็นเนื้อสำหรับสเต็กเลยนะคะ ทุกคนนี่ชิ้นใหญ่ๆหนาๆแน่นๆแบบนี้เลยจ้า ดาดลงไปเลยนะคะ ก็มากลับดูสิ ขอบอกว่าน่าทานมากเลยทุกคนเดี๋ยวมาตอนนี้ย่างเสร็จแล้วนะคะพ่อแสบก็เตรียมจานมาเลยจ้า มาเนื้อของเราก็เสร็จพอดีนะคะ เดี๋ยวทำการหั่นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรายกไปเพื่อนๆจะได้ทานได้สะดวกนะคะ เพราะวันนี้เราจะจัดเป็นแบบบุฟเฟ่ไปเลยนะคะ ใครอยากทานอะไรก็ตักได้เลยจ้า ตอนแรกก็อดคิดไม่ได้ว่ากลัวอาหารจะไม่พอเพื่อนๆทานนะคะ แต่พอเห็นเวลาทำใกล้เสร็จแล้วมันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน ว้าว แต่ว่าตอนนี้เนื้อน่าทานมากๆเลยทุกคน เพราะแสบย่างกำลังดีเลยนะคะสำหรับสเต็ก oxtail วันนี้ของเรานะคะน่าทานมากๆชิมหน่อยมา ตอนนี้แสบจะพามาดูรูปร่างอาหารที่แสบทำเสิร์ฟวันนี้นะคะ ทุกคนขนมปังกระเทียมสลัดนะคะ น้ำซอสยุค ห้าจี ซื้อมาและแซลมอนอบนั่นเองตามด้วยสเต็กเนื้อนะคะ ทุกคนนี่สลัดอีกหนึ่งถ้วยนะคะ และปลานึ่งนั่นเองนะคะอืออาหารเขาบอกว่าเต็มโต๊ะไปหมดเลยจ้าทุกคนเดี๋ยวมาขั้นตอนนี้
ชองปันชองปัน
ขอโทษเหรอ
ชาโต้เดี๋ยวค่อย
โชคดีชนนาที
วันเกิดลูกทั้งทีแต่คุณแม่กับคุณพ่อและเพื่อนๆสนุกกันใหญ่เลยลูกชายเอาของขวัญมาโชว์นะคะ วันนี้ได้ของขวัญเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ทั้งเงินและของเล่นเกมเสื้อผ้านะคะ วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆ ดีใจมากเอามาโชว์ใหญ่เลยนะคะ ได้นาฬิกาด้วยไม่รู้ดูเป็นหรือเปล่านะคะ และเกมอีกหนึ่งเครื่องนั่นเองสมใจวันเกิดเขาเลยจ้ามาขอชนแก้วกับเจ้าของวันเกิดหน่อยอีแม่ยกลูกชายก็ยกนะคะ และตอนนี้ขอกินอาหารหน่อยนะคะ ลองชิมฝีมือตัวเองก็อร่อยนะคะ ทุกคนนี่กินเองทำเองอร่อยเองนะคะ ทุกคนมาตอนนี้ขอชิม lobster หน่อยแต่ขอจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยนะคะ ทุกคนเนื้อแน่นมากขอบอกนะคะ ก็อิ่มอร่อยง่ายๆสไตล์ครัวแม่แสบเอ้าขอมีคนอยากกินด้วยก็ป้อนไปเลยจ้าหนึ่งคำนะคะ และตอนนี้ก็ถึงเวลาอันสำคัญของลูกชายที่รอแล้วนะคะ อยากจะเป่าเค้กถามหลายรอบแล้วแม่เมื่อไรจะได้เป่าสักทีนะคะ ก็แอบมาเซอร์ไพรส์ลูกในครัวก่อน และตอนนี้พ่อกับแม่ก็ขอจุดเทียนนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์ลูกชายกันนะคะ
ไม่ยกให้ลูกคอนนะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy Happy birthday Happy birthday to you
แม่ขอให้หนูมีความสุขมากๆนะลูก เอาเป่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 า หลังจากที่เป่าเค้กเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาตัดเค้กแบ่งให้ผู้ที่มาร่วมงานนะคะ แสบขอขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอแม่แสบครัวไทยในเบลเยียมขอบคุณค่ะ